โอ้โห ขนาดนี้เลยครับ นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากนะครับ ในช่วงท้ายปีนะครับ ดูนักท่องเที่ยวข้างด้านหน้านะครับท่านผู้ชม โอ้โห อุโมงค์แทบแตกนะครับ สบายดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว thong ตอนนี้ thong กะอยู่ที่ท่าช้างนะครับท่านผู้ชม ซึ่งนักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆ นะครับ ท่าช้างนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าว thong จะพาท่านผู้ชมมาเดินบริเวณท่าช้างนะครับ แล้วก็จะไปอุโมงค์หน้าวัดพระแก้วนะครับ วันนี้รู้สึกว่านักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยครับ เยอะตั้งแต่ท่าช้างเลยครับ ดู มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ เยอะมากครับ โอ้โห นี่คือบริเวณท่าเรือนะครับ ท่าเรือท่าช้างนะครับท่านผู้ชม
여보, 화물선이지, 저건 화물선. 기차야?
เยอะมากๆ เลยครับ ไปเดี๋ยวบ่าว thong ก็จะเดินไปอุโมงค์หน้าวัดพระแก้วนะครับ โอ้โห ขนาดนี้เลยครับ นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากนะครับ ในช่วงท้ายปีนะครับ ดูนักท่องเที่ยวข้างด้านหน้านะครับท่านผู้ชม โอ้โห มีแต่ชาวต่างชาติ เยอะจริงๆ นะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะลอดอุโมงค์ไปฝั่งนั้นนะครับ โอ้โห อุโมงค์แทบแตกนะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวทองก็จะขึ้นไปข้างบนนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวบ่าวทองก็จะเดินไปอุโมงค์วัดพระแก้วครับ เพราะว่าร้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีที่หลบนะครับ ด้านหน้าก็คือบริเวณทางออกนะครับ ทางออกมาจากวัดพระแก้วหรือว่าพระบรมมหาราชวังนะครับ บริเวณทางออกนะครับ อันนี้คืออุโมงค์แห่งที่ 2 นะครับ ที่เปิดไปมา เพิ่งไม่นานนะครับ ลงไป ตรงนี้แล้วก็จะไปโผล่ขึ้นตรงนั้นนะครับ สำหรับอุโมงค์แห่งนี้นะครับ ก็จะไปโผล่ขึ้นตรงนั้นนะครับ ก็เป็นอุโมงค์ ข้ามทางนะครับ ข้ามถนน เป็นอุโมงค์ข้ามถนนนี่แหละครับ ไปขึ้นอยู่ ฝั่งนั้นนะครับ ไปแล้วบ่าวทองก็จะ ไปอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้บ่าวทองก็อยู่ที่อุโมงค์หน้าวัดพระแก้วแล้วนะครับท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็กำลังหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ โอ้โห มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ เยอะมากๆ นะครับ ดู ฝั่งนี้มาจากสนามหลวงนะครับ นักท่องเที่ยว หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ ตรงนี้ก็มีอีกนะครับว่า คือ เขามากับรถทัวร์นะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยนะครับ จากฝั่ง สนามหลวงนะครับ หลังจากที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยว มาแบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ ฝั่ง สนามหลวงนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:30 นะครับ เป็นเวลา 11:30 นะครับ
I will have to look upstairs and if it's far, I don't know.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็มีหลายห้องนะครับ ห้องน้ำ30 กว่าห้องนะครับ
ไม่ได้มาไม่ได้คุยไม่มาแล้วไง
นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าใผมักคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าว thong เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าว thong ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน